สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะต้อนรับเพื่อนๆด้วยภาพบรรยากาศ ในท้องทุ่งนา ที่นี่เป็นสวนผสม ซึ่งทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เป็นผลงานของตากับยาย พ่อกับแม่ของน้านิดนั่นเองค่ะ นะสองคนเนี่ยขยันมากเลยเป็นคนแก่ที่ขยันปลูกแล้วปลูกอะไรก็งามนะเพื่อนดูสิส่วนใหญ่ จะเป็น หลากหลายทั้งพืชระยะยาวระยะสั้นนะ จะมีเกือบทุกชนิดเลย นะคะ คลิปนี้จะแชร์ในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด ตามแบบฉบับของ ผู้สูงอายุแล้วกันนะ นี่คือ ตากับยายแกจะมีบ่อเลี้ยงจิ้งหรีด อยู่ที่เนี่ย ด้วยกัน3บ่อค่ะ เลี้ยงจิ้งหรีดแยกกันนะนิดนะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น ในเรื่องสวนผักผลไม้แกค่ะ แต่ก่อนเป็นที่นาเราปรับปรุงให้ เป็นคลอง ใช้รถ มาทำเป็นคลองเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด3คลองด้วยกัน นะแล้วก็ ตรง คู กั้นระหว่างคลองก็ปลูกต้นไม้ ส่วนใหญ่เป็นตา แผงไข่เนี่ยแผงไข่ที่ เหลือจากการใช้งาน เสื่อมสภาพไปเนี่ยตาแกเอามาใช้ประโยชน์ มาทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไร ให้กับตัวนี้เป็นต้นชะอมค่ะ โอ้ขยันมากเลยนะเพื่อนๆที่อยากจะทำเกษตรที่น้านิดบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเนื่องจากนี้เห็นตากับยายแกทำไงมันค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะ การดูแลรักษาการเอาใจใส่ รดน้ำอะไรทุกอย่าง ถามว่ามีเครื่องทุ่นแรงไหมมันก็มี แต่มันก็ไม่ได้ ช่วยแรงทั้งหมด 100% มันก็ต้องใช้แรงเราด้วยนะคะเสียงหมาเห่านภพกำลังมา นภพไปปล่อยวัวอันนี้ก็มาเก็บภาพกับเก็บ รายละเอียดเพื่อที่จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆ ที่อยากจะทำเกษตรนะตรงนี้เป็นที่นาของน้องชายนะ ส่วนหนึ่งเป็นผลงานของเขาด้วยล่ะ เขาน้องชายนนิด ทำงานประจำอยู่ค่ะเป็นพนักงานเงินเดือนอยู่ แต่เขาก็ชอบในเชิงเกษตรนะ เขาก็เลยทำให้ยายให้แม่ของนนิดอะทำเป็นของแบบนี้แล้วก็ระหว่างที่เขาไม่ได้อยู่ ตาแกก็จะปลูกนั่นปลูกนี่ แรกๆมันก็ไม่ได้เต็มพื้นที่แบบนี้หรอก ปลูกทีละเล็กละน้อยค่ะปลูกทีละนิดละหน่อยแต่ส่วนใหญ่แกจะปลูกกล้วยต้นกล้วยซึ่งเป็นอาหารจิ้งหรีดได้ด้วยเยอะพอควร แล้วก็กล้วยนี่ไม่พอขายเลยนะคะเนื่องจากจะมีพ่อค้า มาประจำอยู่ละ พ่อค้าก็น่ารักค่ะมาถึงก็จะมาดูว่าต้นไหน พอตัดละแกก็จะตัดไปแล้วคิดเงินไปให้ ตากับยายนี่อยู่แบบสบาย นะถ้าในมองในเชิงแบบพอเพียงนะแกพอเพียงแล้วล่ะ ที่เหลือก็ แจกจ่ายลูกๆหลานๆญาติพี่น้องกินร่วมกัน ผักสวนครัว มีแทบทุกชนิดที่จะปลูกได้ค่ะ ที่นี่แกเลี้ยงไก่ด้วยนะเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเพื่อนๆจะได้ยินเสียง เราต้องทำการล้อมแบบนี้เลยนะไม่งั้นไก่มาจิกอาหารเราหมด แล้วพจน์กำลังมา เช้านี้นะพจน์แกปล่อยวัวค่ะเรา ทำหลายอย่าง รายได้จะได้มีหลายทาง
เข้ามานี่บ่ดีว่ะปูนี่
ดู
ลงสิ
กำลังเลง เมื่อวานไปดูปูนากำลังเลงว่าจะเลี้ยงปูที่ไหนดี
เอามาลงนี่
บอวันเดียวลงให้พุ่น
โอ้ยน้องมันมีน้ำมีหยังมีดินดีบ่ต้องไปหยังยากน้ำมันได้สาก็มี สูบมาใส่นี่
โซกันเรื่องปูได้แต่ว่าขอไปลงพุ่นก่อนแล้วก็ค่อยมาลงพี่ลงอีกหลายชุดลงพร้อมกันก็ได้หรือลงที่หลังก็ได้ แต่ขอให้เบิ่งน้ำก่อนว่าน้ำมันจะแห้งบ่ ปัญหาอยู่นี่คือมันบ่มีน้ำมาเติมเพราะแห้งมันก็จะแห้งไปเลย
น้ำไม่สานะ
น้ำในสาก็จะเป็นเพื่อนี่ไง
อืม
ดู เสียงในฟิล์มนะเพื่อนๆจะถกกัน โครงการเราต่อไปค่ะเราอยากเลี้ยงปูเพราะว่า มีอยู่คลิปนึงนี่กันนะโพสพากันมาขุดปูโอ้ยมันขุดยากมากเลยคนก็ถามซื้อ ขายเท่าไหร่ก็เอาวะสั้น ก็เลยมีไอเดียว่าจริงๆอ่ะการเลี้ยงปูมันอยู่ในความสนใจของนิดนานแล้วล่ะ แต่เราหาความรู้แล้วก็แหล่งที่จะเรียนรู้อ่ะยังไม่ได้แบบมั่นใจ มากพอที่จะลงมือตัดสินใจทำนะแต่ตอนนี้เริ่มมีข้อมูลในมือเยอะขึ้น แล้วก็พบคนที่ เลี้ยง หลายๆที่ แต่วิธีการเลี้ยงเหมือนเลี้ยงจิ้งหรีดเลยนะแต่ละฟาร์มจะเลี้ยงต่างกันเลยเพื่อนๆ ทีนี้เราต้องมาดูว่าพื้นที่เราเนี่ยเหมือนนิดคุยกันนะพอตะกี้พื้นที่เราอะเหมาะตรงไหนในการที่จะเลี้ยง ปู มันเป็นช้อยเหมือนที่เพื่อนๆอยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดนะถ้าฟังคลิปนิดอยู่นะอยากจะเลี้ยงอะไรก็ช่างให้ดูพื้นที่เราเป็นหลักว่ามันเอื้อประโยชน์ด้านไหน นะด้วยนะเป็นหนึ่งในเหตุผลในการประกอบว่าจะทำอะไรอยากจะเลี้ยงอะไรด้วยนะคะ เรามาต่อในเรื่องของตานั่นเพื่อนดูสิร่มรื่นนะ นี่คือการทำเกษตรพอเพียงของตาเลยล่ะพอเพียงเนื่องจากว่า ผู้สูงอายุอะฮะเขาไม่มีภาระอะไรละนอกจากพายุของภาระของเขาแล้วก็ภาระที่อยากจะทำสมมติลูกหลานมาเยี่ยมมายามเนี่ยอยากเอาเงินใส่มือเป็นค่ารถค่าลาเขาก็มีนะตากับยายนี่โคตรรวยอ่ะ เนี่ยค่ะ มีแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเพื่อนตรงเนี้ยบ่อปลาแกนะแกปล่อยปลาจำไม่ได้ว่า กี่พันอะน้องสะใภ้แกก็ซื้อมาให้ด้วยแกก็ซื้อด้วย นี่ นะพจน์ชวนละเดี๋ยวพาไปดูบ่อจิ้งหรีดตา ให้เห็นว่า พื้นที่ใครที่ มีพื้นที่ใกล้เคียงกับของตาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะแล้วก็จัดการยังไงในการที่เราจะเลี้ยงจิ้งหรีดได้คือเหมือนที่เราเบื้องต้นว่าตาแกจะมีห่าน แกก็จะทำเนี่ยค่ะ ทำคอกไว้แยกต่างหากนะมันต้องทำแยกเป็นสัดเป็นส่วน เราปล่อยได้เป็นช่วงระยะเวลา แล้วที่สำคัญของการเลี้ยงจิ้งหรีดคือ มีนกด้วยเพื่อน แกรักธรรมชาติ ไอ้ที่สำคัญของการเลี้ยงจิ้งหรีดคือ แกจะมีไก่ค่ะ เนี่ย ไก่นี่เป็นศัตรูสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งรบกวนสำคัญของการเลี้ยงจิ้งหรีดเลยนะเพื่อน เนื่องจากว่าไก่จะไปกินอาหารในบ่อแล้วก็กวนแมงเรา แมงจะกลัวเนาะเขาก็จะไม่ค่อยมากินแล้วเขาจะกลายเป็นระแวงกลายเป็นอดตายเลยก็มีค่ะ ถ้าใครที่มีไก่ บริหารจัดการในเรื่องไก่ให้ได้ตาแกใช้วิธีขังส่วนหนึ่งนะเนื่องจากแกก็เพาะไก่ด้วย นะคะ ส่วนหนึ่งเป็นของน้องชายเขาชอบไก่เขาก็จะมีพ่อแม่พันธุ์มาให้ตา เลี้ยงไว้ระยะหนึ่ง นะพอเขากลับมาจากทำงานเขาก็จะมาดู แต่น้องชายในที่ทำงานในเรือไงนานๆถึงจะได้ขึ้นมาทีแกก็จะไม่ค่อยมีเวลาแต่สิ่งที่แกทำก็คือแกเอาเงินมาทิ้งไว้ให้แล้วก็ให้ทำโน่นทำนี่ไว้รอมีปลูกต้นไม้ด้วยนะไปซื้อต้นไม้มาหลายส่วนด้วยนี่คือบ่อจิ้งหรีด แกใช้เป็นตะข่ายเนี่ยค่ะ กันไว้ อยู่นะใช้ได้อยู่ แมงแกก็ไม่ตาย เนี่ยเลี้ยงง่ายแกมี3บ่อนี่ รอบๆหนึ่งแกได้ ประมาณเกือบหมื่นเลยนะเพื่อน3บ่อแกเนี่ยอยู่ได้สบายเลย เป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนที่มีพื้นที่ประมาณนี้แล้วก็อยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดแต่ไม่รู้ว่าจะทำบริหารจัดการยังไงทำแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เอาภาพบรรยากาศ มาฝากแค่นี้ก่อนนพจน์แกเร่งละ จะไปดูฟาร์มที่ในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ